เอาล่ะ ตอนนี้บ้านของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เริ่มพัฒนาแล้วเห็นไหม
ถ้าจะตีนกคือเห็นแล้วต้องง้างเลยอะ
โอ้
ถ้า ถ้าเห็นแล้วไม่ง้าง
เริ่มพัฒนาแล้วมี
ยิงไม่ทัน
มีบ้านตรงนู้นนั่นบ้านผมหลังเล็กสุด โอเค ตอนนี้เราต้อง ไปตีบอสกวางนะ เพื่อเอาเขาไปทำ pickaxe โอเค ตอนนี้ก็ทุกคนก็พร้อมมาตรงบอสกวางกันหมดละ
โอ้ นี่คือต้นไม้โลกเหรอ
โอเค พร้อมยังจ๊ะ
พร้อมแล้ว
รี stamina
ควักธนูเรียบร้อย
โอเค เอาแล้วนะ หรือว่าไอ้กดเลยนะ
เอาเลย
กดยังไงเนี่ย กด E ไม่ได้อะ
เอ่อตั้งในไอ้ตั้งในสล็อตแล้วก็กดใส่
โอเค
จิ้ว โอ้ ได้แล้วขนนก แงะ โอ้ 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 สะเทือนไปทั้ง
สปาร์ตัน เฮ้ย ทำไมฟ้ามืด ทำไมฟ้ามืดวะ
มันเริ่มปกติครับ
สปาร์ตัน
อืม
สปาร์ตัน เอ้
ยิงธนู
ย ไอ้กล้วยเอ้ย อะไรอะ อะไรอะ
ยิงธนู
อะไรอะ อะไรอะ เออ เออ
ยิงธนู
เออ บล็อกเออ
ถอดมา
บล็อกไปดิ บล็อกไปดิ อุ้ย แม่งขวิดว่ะ
เฮ้ย โชะ
เฮ้ย อะไรอะ ทำอะไรกันอะ อ๋อ กระโดดแทงได้ด้วย เพิ่งรู้ เอ้ย
อืม
body block body block body block <laughs> บอส บอสหนีอ่ะ ไปบอส บอส บอส บอสไฟแรงสูง เออ เออ นี่แน่ นี่แน่ ทำไมผมเห็นเลือดมันหมดหลอดแล้วมันไม่ยอมตายอะ
มันยังไม่หมดไง
ครึ่งหลอดเอง
ฮะ
ครึ่งหลอดเอง
มันยังไม่ มันครึ่งหลอดเอง
เอ้ย ผมเห็นเลือดมันหมดหลอดแล้วอ่ะ
อืม
นี่ผมบั๊กเหรอ
ใช่
ข้ามาน
อุ๊ยไม่ทัน
เอ้ย เอ้ย เจอไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ เออ
อืม บล็อก
เฮ้ย มัน มันข้ามฝั่งได้ด้วยเนี่ย
ถอก
เออ มันใช่บอสจริงไหมเนี่ย
ใช่
แต่ของที่เราใช้มันก็มันจริงก็ไม่ใช่บอสเหมือนกัน
เอ้า ผมไม่เห็น
แสดง แสดง
ฮะ
อืมผม
ผม ผมไม่เห็นได้เขากวางไปทำ pickaxe เลยโอ้
ฟัง ในน้ำ
เดี๋ยวผมมา
ฮะ ไหนเขากวางให้เจอละ เอ้ย ได้แล้วโว้ย ได้สองอัน โอเค สำหรับการเล่น เกมนี้ ก็ให้ความรู้สึกสนุกเลยแหละ
ได้หมดสามอันนะแสดง
ถ้าเล่น ถ้าเล่นกับเพื่อนนะนะ อะไรนะอะไรนะ
ไม่ใช่สามอันนี่เรียกว่าจำตามจำนวนคนแสดง
หมายความว่าไง
ถ้าคนเยอะกว่านี้มันก็ได้เยอะกว่านี้เขาอะ
ผมได้สองเขาอ่ะ
ก็อยู่ที่ผมอันหนึ่ง
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ถ้ามีสี่ก็ได้สี่ โอเค เข้าใจแล้ว โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เฮไวกิ้ง
คราฟธนูมาเพื่อ
ขอลาไปก่อนวันนี้
ไม่ได้ใช้เลย
วันนี้สวัสดีครับ ถ่ายรูป โอเค สวัสดี บ๊ายบาย